ชือชัญญากรงเที่ยงตัวไม้เนี่ยได้ป่วยเป็นโรคทาราสซีเมียตั้งแต่กําเนิดแล้วก็มีอาการของโรคเนี่ยจะเป็นไข้บ่อยแล้วก็มีตับโตม้ามโตระบบอาหารเนี่ยไม่ย่อยซึ่งตอนที่เวลาไม้ป่วยเนี่ยไม้จะมีไข้สูงอยู่ตลอดเวลาแล้วไม้ต้องคอยให้เลือดเป็นประจําหลังจากที่คุณแม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซนตินนะคะก็ได้นำมาให้ไม้เนี่ยทดลองทาน พอทานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าร่างกายของเราอะ่ะดีขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นตัวที่เราซีดเหลืองเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอาการที่เราไม่มีแรงคอยนอนอยู่ตามโซฟาหรือตามอะไรไปไหนเนี่ยเราจะเพียอยู่ตลอดเราก็มีแรงขึ้นมาสามารถออกไปวิ่งเล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องคอยนอนอยู่ตลอด,ดวเวลาคือไม่มีแรงแต่หลังจากที่เราได้ทานตัวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอาการภูมิแพ้หรือเวลาเราเป็นไข้หนักจนที่เราต้องเข้าโรงพยาบาลต้องคอยให้เม็ดเลือดต้องคอยเติมเลือดอยู่ตลอดเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่หลังจากที่เราทานตัวเนี้ยมาตลอดมาเรื่อยๆ,ๆจนปัจจุบันเนี่ยไมายอายุ2ี่ปีแล้วเนี่ย,ยไม่เคยได้เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็ไม่ต้องให้เลือดสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกับคนทั่วไปซึ่งหลายคนก็จะไม่ทราบว่าไม่ป่วยเป็นโรคทาสซี่ อีกนะคะสิ่งที่ไมาได้เนี่ยคือหนึ่งสุขภาพเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไม่จําเป็นจะต้องให้เลือดเหมือนทุกครั้งซึ่งเวลาที่เราป่วยเราเป็นไข้เนี่ยเราสามารถพื้งตัวได้เร็วกว่าปกติซึ่งโรคคาลาซีเนียนะคะเป็นโรคทางพันธุกรรมไม่สามารถที่จะรักษาหายได้แต่เราสามารถฟื้นฟูสุขภาพร่างกายด้วยสารอาหารบำบัดโนมิตินที่ทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติทั่วไป